ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มาตามหา พ่อเติงครับผม พ่อเติงเซียนคำนวณ อีกท่านหนึ่งครับ ที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้ เลขมากประสบการณ์พี่น้องหลายปีพี่น้อง
บางงวดผมซื้อฮอดแปดพันหมดเลยเลขสามตัว
เฮ็ดมา
เบิดปานนั้นเลย
บ่เคยหลุดครับผม ก็หลุดแน่นิดหน้อยก็ซ้ำบ่เคยหลุดซ้ำบ่หลุดล่ะครับผมก็หลายสิบปีเนาะเพิ่นคำนวณเลขมา ก็เลยมาพบมาพ้อเพิ่นก็เลยขอความอนุเคราะห์เป็นของขวัญปีใหม่ไปฝาก เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี พอใจดีให้ติดตามเพิ่นไปนำเด้อ ว่าเพิ่นสิ มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง แนวใด ให้เอาไปประกอบไปเบิ่งไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเนาะเป็นของขวัญปีใหม่ มีโชคมีลาภนำกันพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันพี่น้อง พร้อมกันนะ เอามาเติงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่แหละครับผม เอฟ ซี พอใจดีครับผมนี่ก็ได้มาพบมาพ้อกับพ่อเติงเป็นเซียนตัวยงอีกผู้หนึ่งที่ว่าไว้ใจได้ครับผมถ้าบ่แม่น
ครับผม
ถ้าบ่จริงถ้าบ่คมทางช่องทีมงานรวยหลายสีบ่นำเสนอครับผม
ครับ บ่นำเสนอครับผมแมน
ครับผม เอา
ทีมงานโดยหลายที่
ครับทีมงานรวยหลาย
ทีมครับทีมงานเลย อันเมื่อนี้มาครบ อันเมื่อนี้มาครบทีมครับ
มาครบทีมครับมื้อนี้
มาครบทีม
ทีมงานไว้
อันทีมอันทีมนี้ไม่หาช่อง
ครับ นี่หาช่องครับผม
ดาวเว้ย
<laughs> นี่แหละครับอ่าเอาพอคูดเป็นตัวตั้งตัวตีรถแถวดีเอาว่าสู่เลือดเอาเป็นตัวดังในกลุ่มรถมาได้ไป อาศัยเด็กพอคูดน้ำแน่เพิ่นเพิ่น
ครับผม
ก็มากับพอดีก็มาพบมาพ้อกับพ่อเติงเนาะ
ครับพ่อเติงครับผม
ครับผมเพิ่นก็มาเป็นคู่หูกัน มาคำนวณมาบวกลบคูณหาร แนวทางฝากพี่ตอนน้องเอฟ
เออ
ซี
ให้พ่อเพิ่นเขียนให้
ครับผมอืม
พ่อเพิ่นเขียนให้
นี่ครับผมเอา เอฟ ซี
อืม
ถ้าเบิ่งพ่อเติงนะครับเซียนเติงเพิ่นสิ มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องแบบใด
ครับผม
เอ่อที่เอ่อที่ไปที่มา
ตัวใด
เอาดี
การไปการมาของ อ่าแนวทางเพิ่นมาจังใดเพิ่นลัดหัวบ่คือ หมนป่ามา
ๆเขียนบ่เป็นก็บอกให้เพิ่นเขียนเอา
หรือว่ามาทางอากาศ ครับผม
ครับผม
เอาให้พ่อเติงเขียนมันค่อยขัง มันค่อยขังให้เพิ่นเขียนโดดลายมือเพิ่น
ว่า
อ่าไล่มือพ่อ
มันจะได้เป็นหลักฐาน
มันจำเก่าแล้วก็วิเคราะห์ได้มันก็คือเอาแล้วไปไส
มันมัน มัน มันจะได้เป็นหลักฐาน
ครับผม
เอาเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง
สาม
อ่า
เก้า
ห้า
ห้า สามเก้าห้านี่พ่อเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ
เป็นเป็นหลักสิบได้เนี่ย
หลักสิบ
อันนี้เลขติดเนาะครับเนาะ
หลักสิบ
ครับ
เลขติดหลักสิบ
เลขติดเออเลขติด
หลักสิบ
เออเลขติดหลักสิบเด้อ เอฟ ซี เด้อเบิ่งดีๆเลขติดหลักสิบ
หลักหน่วยก็
หลักหน่วยครับหลักหน่วย
อันนี้วิ่งได้เด้นี่
ครับ
วิ่งได้หรือเปล่าครับ
วิ่งวิ่ง
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดโอ
วิ่งเจ็ดกับแปดเอ่อวิ่งเจ็ดกับ
ครับ
้
แปด
ผม
วิ่งเจ็ดกับแปด เอฟ ซี ครับผม
บนหรือล่างพ่อ
ทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างโอ
มันเป็นไปเรื่องสั้นเด้
เดี๋ยวจะ
ถือ้คู่งวดเท่าหนึ่งบ่มีเงินทุนซื้อหลายมันได้กำไรเท่าละพันเท่าละสองพันสามพัน
โอ้ถือ
เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้า
หนึ่ง
โอ้ครับผม
พ่อ
แสดงว่าเลขชุดนี้ ทุกงวดทุกงวดเดือนบ่พอแต่ว่าทุนบ่หลายเนาะพอเนาะ
ครับ อันเฒ่าแก่เพิ่นนี่ ก็สิบ่ถือดูนั่นอยากยิงกบ
<laughs> เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เอาแหที
เพิ่นบ่ได้เอาแหทีคือผม
เพิ่นเอาแต่แหห่าง
ครับ
โอ้เพิ่นเอาปลาตัวใหญ่
เออ
โอ
บางคน้มากกับว่าโอ้ยเลขตายตัดออก
เอ
ครับผม
ตัดไปตัดมาตัดถึกตัวมันออกบาดนี้
อ
ตัดตัวออกตัดตัวถือ
<laughs> ตัดตัวถือ
ครับผม
เออครับผม
โอ้ขั้นประกบก็จะได้หกคู่
เอาพ่อประกันจับคู่ก็ได้
จับคู่
ได้หกคู่
เอาจับคู่ครับ
ไอ้
เอา
ได้หก
ผมเอาเอาให้เพื่อนจับคู่ให้พี่น้อง
จับคู่ให้พี่น้องที่ครับผม
โอ้มีหลักสิบหลักหน่วยได้อพี่น้อง
เอฟซี ครับผมโอ้
จับคู่
เซียนพันแท
ส่วน้ส่วนหลักหน่วยนี่เป็นเลขวิ่ง
เอาเอาเป็นหลักเนาะ
นี่
ครับผม
ครับผมเอาเป็นหลัก
แหละครับ
มัน สามเจ็ดนี่ออกไปแล้วบ่ออกอีกแล้ว
ครับ
ครับ
สาม
ผม
ผม
เจ็ดนี่
จับรถพ่อจับรถจับรถ
จับแล้วครับ
จับรถเออครับผม
โมแน่ดิ
ห้า สาม
มันมาได้ที่ครับถ้าแปดสามยังมาสองงวดศูนย์หกยังมาสองงวด
สามแปด
เออบ่เป็นหยังให้เพิ่นจับรถ
เริ่มสามยังสามห้า
อืม
สามแปด
สามห้าสามแปด
สามห้าสาม
สามห้าสามแปดสามเก้า
สามเก้า
สามเก้า
สามห้า
ครับผม
สามเก้า
เพราะว่าหลักสิบพ่อมาน้ำกันได้ป่ะพ่อ
ครับผม
มาเน่
หลักสิบมาน้ำกันได้
ห้า ห้าสาม
หลักห้า
ครับ
ห้าสาม
สามโอ้
ห้าเจ็ด
โอ้กลับให้น้ำ
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ครับผม
ห้าแปด
ห้าแปด
หลักเก้า
เก้า
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าเจ็ด เก้าสาม
เก้า
ครับนี่แหละครับ
อ่ะ
เซียนตัวจริง
ไปคนละลายเลย
เลขสูตร
พอมีเหล็กเด่นบ่พ่อ
เลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่นครับผม
ในใจ
ตัวเด่นนี่
พ่อ
คือตัวนี้แหละ
ครับ
ซุมนี่หลักสิบตัวนี้มันสิเป็นทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
นี่นี่
ครับผม
นี่พ่ออันตัวเน้นเอาปากกาแดงนี่พ่อ
เน้นให้ลูกในตัวนี้แบบว่าคิดว่า
ตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัวเก่ง
อยากเน้นครับอยากเน้น
ครับผม
โอ้ เน้นเก้าแปด
เน้นเก้าแปดมาก
ตัวนี้
เก้า
เก้าแปดเก้า
ครับผม
แปดเก้าสาม
สาม
ตัวนี้
แปดห้า
ห้าแปด
ห้าแปด
ตัวนี้
ห้าเจ็ด
ครับผม
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ครับผม
ครับผม
หกหาง
เน้นทั้งหมดหกคู่เนาะพอเนาะ
ครับ
ครับผมเลขเก้าคู่ตัดออกสามเหลือหก
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คุณพ่อให้วิ่งเจ็ดกับแปด
เออ
นะครับผม
วิ่งเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดตัวนี้
ครับผม
พอมันคอยแน่นอนกว่ากันนะมันแน่นอนกว่ากัน
มาได้ทึ่ง มาได้ทึ่งล่างทึ่งบน
อืม
นะครับผม
ถ้าหลักสิบถ้าหลักสิบนี่บ่พลาดก็คืออยู่ในนี่ล่ะหลักหน่วย
ครับผม อืม ถ้าลักสิบบ่พลาดนี่ลักหน่วยนี่สองตัวนี่มากแข็งแข็งเนาะพอเนาะ
มาแข็งๆเลย
ครับผม อ่ะ
พี่น้อง
พี่น้องที่ครับผม
เขียนใส่ใกล้กันเลยนะ
เรื่อยๆข้างเธอมันทอดหมองมันฟุกเนาะ
ครับผมแมนพอแมน
ผู้ใดอะไรก็งุ้มเข็มละ
งมเข็มคือกันครับ อันนี้มันเป็นมันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเลขมันมีเขามีหลุดครับผม
ครับ
อันนี้เขาแค่เป็นคำนวณความเชื่อเนาะครับผม
เมื่อกี้นี่เขาอยู่เมื่อพ่อ
เขาแล้วเจ็ดสาม
นั่น
เขา
เขาเจ็ดสาม
โอ้งวดที่แล้วเจ็ดสามที่พ่อ
เจ็ดสาม
ครับผม
งวดที่แล้วเขาเท่าไรก็พ่อ
เจ็ดสามครับผม
มันหนังสือบ่ได้หนักมันหลายตัว
ครับผม
ยายไปตัวละห้าสิบคูณห้าสิบไปยังสิมันก็เบิดสองพันสามพันล่ะ
ครับผม
ครับผม
ตรงๆเนาะ
ก็ถือทั้งล่างทั้งบนมันก็ได้อยู่สามพันกำไร
ครับ
สามพัน
ครับผม
งวดงวดนี้ก็มั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจ
โอ้
ครับผม
เพราะว่ามันพลาดมาสองงวด
ครับ
เออผ่านมาสองงวด
มาเขางวดเมื่อกี้นี่เจ็ดสาม
ส่วนมากลักทิพย์นั้นที่เขางวดต่องวดเลื่อนงวดเข้าไป
ครับ
สามสี่งวดมันจังพลาดเทื่อนึงอย่างสิ
โอ้สามสี่งวดพลาดงวดหนึ่ง
ครับผม
โอ้โอเคอยู่
โอเคโอเคครับผม
เอาพ่อจับตั้งขึ้นนะครับ
อ่าก็จับตั้งเบิ่งโชว์ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำดีแล้วครับเซียนโตกิ่งครับผม
เอฟซีเป็นแคปหน้าจอ
ครับผม
คุณพี่เฮา
ครับพี่ครับอ่ะเพิ่งน้ำกันนี่ก็ได้
ผมคนรักรักมวยได้หานะ
อืม
คนนี้ไปทางละทิศ
ครับผม
มันวิเคราะห์ไปตั้งกัน
ในบ้านในเมืองเขาก็จนว่าเอาเพชรน้ำกันคือบ่ไปน้ำกัน
โอ้เฮ็ดแล้วกันไป
ไปน้ำกันดิ
ขนาดแต่แต่เจ้านี้นั่งน้ำกันก็ยังบ่ไปน้ำกันอยู่เนาะ
ปัญหาลูกพี่คือบ่ถือจักเที่ย
ครับผม
โอ้ก็อยากยิงกบเพิ่นว่า
ครับผม
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่กำลัง
หลักสิบ
ของบ้าน
หลักสิบก็มานำกันได้ หลักสิบมีสามมีเก้ามีห้า
ครับผม
หลักหน่วยเจ็ดกับแปดขั้นวิ่งกับวิ่งเจ็ดกับแปดพี่น้องวิ่งเจ็ดกับแปดบนล่างได้ครับเด้อ ส่วนจับคู่จับคู่บนล่าง
มันเคยมานำกันอยู่บ่พ่อรัก
สามห้าสามแปดสามเก้า
มากมันสิมาน้ำกันดู
ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด
สิมาน้ำกัน
มานำกันได้
เลขเลข
เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสาม
เลขติด
เพราะว่ามันสุด
ตัวแดงๆนี่คือตัวเน้นนะพี่น้องขีดใต้เส้นแดงๆคือตัวเน้นก็คือ สามห้าสามเก้า
ว่ามันว่าระวังตัวนี้
ห้าเจ็ด
เลี้ยงกันได้เด้
ครับ
ครับผม
ได้ครับ
บ่ยากบ่ยาก
อย่างหน่อย
ขั้นเลขพ่อเขา
ด้วยมันอยู่
งวดที่มานี่พวกผมก็สิมาหาพ่อพ่อจริงพ่อเติงกับพ่อคูณกัน
ครับ
มาตามแนวทางเพื่อ เอฟ ซี เพิ่น
ครับสองเส้น
มีคาน้ำมือคาปากกาก็พอเนาะ
ครับ
อ่ะคอยมาหากันได้คือเก่านะครับ พี่น้องเอานี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางของพ่อเติงกับเขาตลอด ของพ่อคูณกับเขาดี ฉะนั้นแล้วสองเซียน มื้อนี้เพิ่นก็ปล่อยแนวทางให้กัน ทาง เอฟ ซี กันครับผม เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณครับคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
ผม
ครับขอบคุณพ่อเติงหลายๆครับผมให้แนวทางครับผมกับ
ผม
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ
ครับผม อ่ะ
เอา เอฟ ซี พ่อใจดีครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเติงเนาะครับ หรือว่าเซียนเติงเพิ่นครับผมประสบการณ์กับโบแมนหน่อยๆครับ ยี่สิบ ปีผ่านมา เลขคำนวณมีเขามีหลุดพี่น้องแต่เดินดีมาตลอดพี่น้อง
นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
อ่าพ่อเติงเพิ่นก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง
เติมกันครับผม
ปีใหม่ไทยเฮาสงกรานต์เฮา
ถ้าในคลิปนี้ขอเอฟ ซี จง
เพิ่นบ่มีหยังฝากพี่น้องพ่อใจดีก็เลยมาขอ
มีความสุขครับขอให้ร่ำรวย ในวันสงกรานต์คือวันปีใหม่ไทยเฮา
อ่าของฝากพี่ตอนน้องไปฝาก เอฟ ซี พ่อใจดีครับผม
ให้โชคให้มานกันมีเงินทองกลับบ้านกลับซองกันสู่ผู้ทุกคนเลยพี่น้อง
เพิ่นมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องเนาะครับหลักสิบ สามเก้า
ไว้เจอกันคลิป
ห้า พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ ขอให้รวยๆเฮงกันครับผม
เลข อ่าเน้นคือว่าเจ็ด กับแปดพี่น้อง ครับผมจับคู่ให้เก้าคู่
โอ้ฮอนี่เดี๋ยวพามาสุกกัน
เน้นๆพี่น้อง มีสามห้า มีสามแปด สามเก้าพี่น้อง ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดพี่น้องเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสามพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องนะขอฝาก อ่าพ่อเติงหรือเซียนเติงไว้ในใจ เลขเก็บไปพิจารณาพี่น้อง เอาเพื่อนไปเป็นแนวคิด เลขประกบจับประกบถ้ายังบ่มี เอาเพื่อนไปเป็นตัว ตั้งตัวตีน้ำประกบ ลองเบิ่งครับผม เอาแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนี่นะครับเด้อพอมีกำลังแรงใจ ไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้จบเพียงเท่านี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ